ที่ต้นนี้
<laughs> ฝนตกก็ลื่นถลายไปเลย
สัญลักษณ์ให้เลี้ยวซ้าย
ใช่เลี้ยวซ้ายขึ้นมาตกกระจาย
ตกใจจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
มีทางนี้ไปได้ทางนี้รถก็ไปได้มีรอยล้อ
เลี้ยวซ้าย
มีร่องรอยล้อวิบาก มีทางขึ้น ระวังระวัง
ระวังระวังมันจะมีตอไม้เล็กอยู่ที่อยู่
ครับผม
โดนสองรอบแล้ว
ขึ้นชันอยู่ตรงนี้ชัน
ไม้เล็กๆ
ใช่ ผมกำลังถ่ายทอดวีโอ
โอ้โหทางยอด
ทางขึ้นถ่ายทอดวีโอทางขึ้น เพราะมันขึ้นประมาณนี้
ต้นนี้เนี่ยโอ้โห
ต้นไม้ใหญ่ อายุหลายปี
อะไรวะ มันไม่ได้อี้เลยดิ มีกันเลยด้วย
โยนทินเดินเก่งติดอาจารย์มหา ชัย ริก
ดูมีน้อยอ่ะ
อาจารย์มหาขออนุญาตถ่ายวีโอนะครับผม
นิมนต์ครับ
ครับ ถ่ายวีโอครับผม อย่าไปส่งให้ครับวีโอไปตัดต่อนะครับ ได้ไป อย่าไปตัดต่อนะถ่ายวีโอ ได้ไปช็อตหนึ่ง
2 ชั่วโมงหลายรอบแล้วมัน อยากให้เดินขึ้นไปแล้วถ่ายรูป
ติดอาจารย์อยู่ จะส่งให้ เดี๋ยวผมตัดเป็นช็อตๆให้มันจะได้ไม่ยาวหรือถ้าไม่ตัดก็ไปตัดเอาเอง